ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกค่ะ
ครับผม
แหมดูสิพี่ปอ
สวยไหมฮะโอ้โห
นี่ Jessica นะคะ เป็นตัวแทนมารับรางวัลใช่ไหมพี่ปอ
ใช่แล้วนะครับผมเมื่อวัน เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็เดินทางไปร่วมการแจกรางวัลนะครับเขาบอกเป็นครั้งที่ สิบ แล้วถูกไหมฮะ Holding Awards เนี่ยที่จัดขึ้นที่เอ่อ
อือหือ
Veteran
เวเนเชียนค่ะ
มา Venetian ผมขอโทษครับ Venetian มาเอ่อมาเก๊านะครับที่มาเก๊านะครับก็ได้ได้รับรางวัลกลุ่มไอดอลยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนะครับ Girls' Generation ครับ
อือหือ ใช่แล้ว ซึ่งก็มียูซึงจุนนะคะหรือว่าสตีฟยูเนี่ยก็คือเป็นอดีตนักร้อง K-ป๊อป
ครับ
เนี่ยตอนนี้กลายไปเป็นนักแสดงอยู่ที่จีนแล้วเป็นผู้มอบรางวัลให้นะคะ
ครับ
ซึ่ง Jessica ไหนๆก็ไปที่มาเก๊าไงก็เลยพูดภาษาจีนซะหน่อย เชียเชียอืม
อ่า ว่าว่าว่าเขาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ว่าภาษาจีนอ่ะฟังสิ
อ๋อครับ
And my members send their regards. Um, thank you to all my fans out there. <laughs> Thank you guys so much. 감사합니다. 谢谢.
Congratulations! 恭喜 恭喜！
Congratulations again.
น่ารักจริงๆเนาะ
น่ารักนะคุณนะคล้ายๆเขา
อือหือคล้ายส่วนไหน
ขาวแต่เขาขาวกว่าคุณ
<laughs> พอ
นิดนึงเขาขาวใส
เออเออพอแล้ว เดี๋ยวมันเข้าตัวมากกว่านี้ แต่ของพี่ปอใสกว่านะ
<laughs> หัวใช่ไหม
<laughs> ถูก
เอาไหมไอ้ข่าวนี้ดีกว่าผม